อยู่บ้านเฉยๆซึ่งคนที่รับตัวแหวนเขาพาไปเรียบร้อยแล้วไปบอกว่าแอนซี่ไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ที่เขาดูแลอยู่ในท้องเลยซึ่งชาวบ้านบางคนก็กลับเราก็จะว่าใส่ไม่มาใส่ก็ไม่โทรมาที่ครับเขาก็เลยโทรเสีย ตรงนี้เราก็ดูเลยนะบอกเขาก็ไม่เอาไป ซึ่งพอโทรไปเขาบอกว่าเขาก็เดินไม่เป็นซุก
โอ้โซ่อยู่ที่แยกจังหมดดิ ตกลงเรียกไปกันได้ลิ้นกี่ลุงอ่ะ
ความหมายคือมันกังหมด คือบางส่วนคือไอ้ว่าบ้าที่มันไม่ได้ใจวิธีแบบนี้ว่า
ก็ผิววันแกพาลูก
จะทุนอยู่แล้ว จะร่วม จ้า มือเดียวตอนนี้คนเนี้ยเป็นไงก็ได้
อยากบอกหัวไปไหน
ทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับทั้งนายกทั้งรองนายกนะครับทั้งประธานสภารองประธานสภาและก็ท่านปลัดนะครับแล้วก็ทีมงานท่านสจในพื้นที่ได้ลงพื้นที่อำเภอสทิงพระกับอำเภอกระแสสินธุ์นะครับนำถุงยังชีพมาให้ทางอำเภอนะครับทั้งอำเภอสทิงพระกระแสสินธุ์วันนี้ก็600กว่าถุง630ถุงนะครับมามอบให้ทั้งสองอำเภอเพื่อที่จะส่งต่อให้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบที่โดนกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับอันนี้ก็คือเป็นถุงยังชีพที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยได้รับมอบมาจากผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายที่มามอบให้ที่อบจ.นะครับขณะนี้ก็มอบไปแล้วเกือบ ทุกอำเภอนะครับ แต่ยังไม่ทุกพื้นที่นะครับ ก็ยังขาดอีกหลายหลายครัวเรือนอยู่นะครับจะฝากท่านที่มีพอมีกำลังทรัพย์มีจิตศรัทธาก็ให้เอาข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มหรือปลากระป๋องต่างๆเนี่ยมามอบให้ทางอบจอบจจะได้คัดแยกและก็ไปส่งมอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดต่อไปครับขอบคุณมากครับ ปัจจุบันจังหวัดสงขลาของเราก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเยอะมากหรือเป็นพื้นที่สีแดงเข้มต้องควบคุมสูงสุดนะครับ ก็อยากให้พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาของเราทุกคนนะครับ ได้ดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้าง ดูแลคนในครอบครัวอย่างเข้มงวดตามมาตรการที่สำนักทางฝ่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอหรืออสมให้คำแนะนำก็คือใช้มาตรการ VMHDT อย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อที่จะป้องกันเราไปติดเชื้อจากคนอื่น ป้องกันคนที่ติดเชื้อจากเราคนรอบข้างเราก็จะได้ไม่ติดเชื้อนะครับ เราจะได้กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติในเร็ววันจะได้ไปทำงานไปประกอบอาชีพหารายได้กันต่อไปครับขอบคุณมากครับ